เย็นๆดีกว่า
นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่าน หลังจากชมบอนสีตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเที่ยวชมสวนพี่เหมียวกับบิ๊กกันนะครับ โอเคครับไปเลยครับนี่นะครับพาหนะที่เราจะเข้าไปชมสวน ชมสวนร้อยไร่วันนี้ของพี่เหมียวพี่บิ๊กนะครับ นี่เลย ไปขึ้นรถกันเลย นั่งตรงนี้เหรอครับ โอเคครับ
เย
อ่านะครับ
้
นี่ก็ เราจะหลังจากชมไม้ด่างเสร็จแล้วนะครับ นี่ ไม้ด่าง แล้วก็ บอนไซ นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นบ่อกุ้งนะครับ นี่นะครับไปแล้ว ไปแล้วครับนี่
เขาเรียกท่องเที่ยวแบบ
ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติให้รักนะครับ
สนุกสนุก
ไปดูสวน ร้อยไร่ของพี่เหมียวกับพี่บิ๊กนะครับไปอันนี้ที่นาของพี่เหมียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งหมดเนี่ยค่ะ
นี่นะครับ เป็นร้อยไร่นะครับ เยอะมาก โอ้นะ เดี๋ยวเราจะไปชมสวนกัน ไปเลย
ดูดูแค่แค่ตรงนี้แล้วกันแล้ว
นี่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเดินกลับตรงนี้เลย รถทิ้ง
ตอนนี้เกิด
รถรถทิ้ง
รถติดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาชมสวน
<laughs> รถทิ้ง
ตามรอบๆนี้
อันนี้ค่ะมะขาม
นี่
แดงสยาม
แดงสยาม
ค่ะเป็นมะขามเปรี้ยว อ่ะลองหักดูค่ะ
แดงสยาม
เปรี้ยวค่ะ
อืม
<laughs> ถ้าต้มไก่ไก่แดงเหมือนเราต้มขมิ้นแล้วจะไก่จะเหลืองนะคะ สีสวยทำน้ำมะขาม สีเลือดเลยไหมคะ
อืมมันแดงมากเลย นี่ครับมะขาม แดงสยาม อันนี้มันตอนกิ่งไปทำไปขยายพันธุ์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้โอ้พี่ตอนขายจนพี่เหนื่อยอ่ะ
อ๋อ เนี่ยนะ
<laughs>
เออไม่เคยเห็นนะมะขามที่มันแบบ
ตอนขายจนพี่เหนื่อย เห็นเห็นร่องรอยการตอนแล้วพี่ไม่ได้ตัดแล้วเนี่ย
อ๋อเนี่ย อันนี้รอยตัดนี่คือรอยตัดจากกิ่งตอน
ใช่แล้วดูเลยรอยตอนที่แบบพี่ขี้เกียจมาตัดอะจนแบบตุ้มมันแตกจนเป็นคาลัสนะ
อ๋อ
ถ้าเอาไปทำน้ำมะขามหมูจะได้น้ำสีแดงสวย
เนี่ยนะครับ
เลยล่ะค่ะ
เออมะขาม แดงสยาม
นี่ ลูกเยอะเลย อ่าเลดอิสราเอลค่ะหม่อน เห็นเห็นลูกข้าง
อะไรนะครับ
เลดอิสราเอลเห็นลูกข้างบนไหมคะที่ห้อยอยู่ด้อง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 
เลดอิสราเอล
ค่ะ จะ จะยาวแล้วก็หวาน
มันคือมันคืออะไรครับ
หม่อนค่ะ
หมอนอ๋อหมอน
เนี่ยค่ะดูค่ะหม่อนคือหม่อน
อ๋ออันนู้นหมอนไทยอันนี้หมอนอิสราเอล
อันนี้เลดอิสราเอลค่ะ
เลดอิสราเอล
ค่ะ สุกจะเป็นสีแดงยาวมาก
อ๋อ อ๋ออันนี้นี่เองมันเอาไปเสียบยอดไทยได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะได้
ได้เหรอ
นี่ก็ต้นต้นเสียบตอไทยมาค่ะ
อ๋อ ดูครับ
นี่ค่ะตอตอไทยอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นรอยเห็นรอยเสียบไหมคะ
อ๋อ อ๋อนี่ตอไทย
ค่ะ
ตอไทยแต่ว่า เสียบอิสราเอลดูดิครับลูกมัน
ไม่ต้องนับเลยลูก
ลูกมันคือแบบ โห ถ้าเอาไปเสียบทำบอนไซหมอนนี่น่าจะแบบ
<laughs> สวยเนาะ
ลูกเต็มต้น อันนี้อันนี้ของไทยใช่ไหมครับ
ของไทยค่ะนี่ของไทยค่ะ
นี่ของไทยของอิสราเอลอยู่นู่น
ของไทยค่ะ
โอ้โห อันนี้พี่มาปลูกไว้ไง
คือเมื่อก่อนคือพี่ทำหม่อนอะ เวลาเราทำให้มันออกลูกพี่ก็เก็บสดมั่งกวนมั่งของไทยอะค่ะแต่ตอนนี้
อ๋อ
ไม่ได้ออกมาทำเลย เนี่ยค่ะของไทยเต็มไปหมดก็ทิ้งอันนี้ฝรั่งด่าง
ฝรั่งด่าง
ขี้นกด่าง
ฝรั่งด่างนี้ไม่มีราคาเลยครับเนี่ย
ก็มีนะก็ขายได้สองร้อยสามร้อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำอะค่ะ
ดู ฝรั่งด่างอันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยฝรั่งด่าง
ข้างในเป็นสีแดงค่ะ
ลูกเขาเหรอ
ข้างใน
เนื้อข้างในนะ
เนื้อข้างในนี่นี่ เราต้องนี่เห็นไหม เนี่ย
นี่อ๋อ
แต่อันนี้หนอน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 
นอนนอน นี่นะเป็น
หนอนหนอนต้องเอาดูบนต้น
เนื้อสีชมพู
นี่ค่ะของไทยชิมได้อันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้เก็บเลยเนี่ยทั้งหมด
ของไทย มันเบอรี่
ค่ะมอเบอรี่
ลูกปล่อย โอ้โหดูครับ ลูกดกเหมือนกันนะของไทย อันนี้ของพันธุ์ใช่พันธุ์เชียงใหม่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่ค่ะ
อันนี้พันธุ์เชียงใหม่
ค่ะ
อ๋อนี่ครับของต้นนี้เลยที่ผมไปถ่ายที่ งานสุพรรณนะครับบอนไซ บอนไซหมอนที่ลูกดกเต็มต้นเขาก็เอา พันธุ์นี้แหละไป ไปเสียบ เพราะลูกมันดก ลูกใหญ่ด้วย
เอาว่าเดิน เดินเดินเดินเท่าที่เดินได้แล้วกันเนาะ
ครับเอาเข้าที่เดินได้ก่อนกันนะ
<laughs> อันนี้เป็นขนุน
โอ้โหสวน ดูสิครับ นี่ขนุน
ค่ะ
ไม่
มันดกไปต้องต้องเด็ดออกบ้างอะค่ะ
อ๋อขนุน
อันนี้จะเป็นจำปากรอบค่ะ
อันไหนนะ
ต้นนี้ค่ะจำปากรอบ
ต้นนี้เหรอ จำปากรอบชื่อเขาเนาะ ชื่อขนุน ดกติดพื้นเลย
นี่น้อยโหน่งน้อยโหน่ง
อะไรนะครับ
น้อยโหน่ง
น้อยโหน่ง
ที่ลูกสีแดงอะค่ะเนี่ยยังมีเน่าๆติด
อ๋อ อันนี้มีแต่ของแปลกๆนั่นเลยครับเนี่ย
นี่ค่ะลูกลูกลูกน้อยโหน่งน้อยโหน่ง
น้อยโหน่งไม่ใช่น้อยหนานะ
น้อยโหน่งไม้โบราณนะคะน้อยโหน่ง
น้อยโหน่ง โอ้ คืออันไหนผมไม่เคยเห็นผมได้เห็นหมดเลยนะ ไม่หน่ง
ถ้ามีก็ต้นนู้นอะไม่ไม่ทัน นี่ก็เป็นมะม่วงอะค่ะ แล้วก็กล้วย
อ๋อ
เดี๋ยวดูร่องรอยน้ำท่วมสิ
ถึงนี่เลยเหรอครับ
โอ้ยท่วมหมดค่ะ
โอ้
ไม่แน่น อันนี้เป็นฝรั่งขี้นกจิตรลดา นั่นเห็นลูกไหมคะ อร่อยด้วยนะ
นั่นน่ะเหรอครับลูกใสๆนั่นนะ
ทำไงจะให้เราได้กินได้ อร่อย
ไม่เป็น ไม่เป็นไรหรอก
อร่อยเลยแหละ นู่นน่ะ อันนั้นน่าคือสุกฝรั่งค่ะ
ฝรั่งนะครับ
ฝรั่งค่ะ
ดูใบครับไม่รู้นะว่า
นี่ค่ะ นี่นี่สัญชาตญาณฝรั่ง
อ๋อเนี่ย
จับจับดูเลยค่ะ อยากจะให้เราได้ชิมจังเลย
นี่ใบฝรั่งฝรั่งนะครับไม่เคยเห็นนะ
ฝรั่ง อยากให้อยากให้กินจังเลย อยากให้ได้ชิม
ไซส์นี้ก็กินได้แล้วยังครับ
ก็ได้แล้วค่ะ แต่มันไม่อร่อยไง มันฝรั่งอ่อนลองกินได้เลย ไม่มีหนอน ถ้าบนต้นนะ มันก็จะไม่ไม่อร่อยอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนกินอันโน้นที่แก่
อืมอันนี้ก็กินได้แล้วเนี่ย
ค่ะ เห็นไหมเป็นฝรั่งที่ใบไม่เหมือนฝรั่ง
อืมอะไร อืม เออเราไม่รู้นะครับ
อยากให้เห็น อยากให้กินอันนู้นจังเลย
นู่น
<laughs> อยากให้กินอันนู้นจัง
อย่างอันนี้ก็ไม่ขมนะ ต้องดูลำต้นถึงจะรู้ว่าเป็นฝรั่งนะถ้าดูใบไม่รู้เลย
<laughs> นี่เขาเรียก adventure ของนี่ที่มาของคำว่าสวนวนานะคะ
โอ้โห สวนวนา
คือป่า
อืม คือที่นี่ใช่ไหมครับที่มาของคำว่าสวนวนา
ใช่ <laughs> เมื่อก่อนพี่จะปลูกสวนป่า โซนนู้นจะเยอะเลย อันนี้สวนมะม่วงมะนาว
มะม่วงหน้านี้ก็ออกลูก
นี่เป็น กล้วยเล็บมือนาง โหถ้ามาหน้ามะม่วงนะ พี่จะให้มะม่วงกลับไปสักครึ่งตัน
<laughs>
คูณขาว เห็นฝักไหมคะ
ต้นคูณ
คูณสีขาวที่หอมมากเลย
อ๋อ คูณขาว
ค่ะ
เอ๊ะมีแต่ไม้พืชแปลกๆนะที่แบบหายากทั้งนั้นเลย
แล้วก็ฝั่งนู้นนะคูณคูณชมพูทั้งหมดเลย พี่ลงไว้เป็นร้อยร้อยต้นเลย
คูณชมพู
อยู่ตรงนู้นนะเป็นถนนสายคูณชมพูเลยพี่ชอบ อันนี้จะเป็น
อันนี้อะไรครับ
เฮนน่าค่ะ ที่
อะไรนะ
ที่ย้อมผมแดงอะค่ะ เฮนน่า แล้วหอมมาก
อ๋อ อืม
หอมสุดๆ
เยอะ
ใบมันนี่ย้อมผมจะได้สีแดง
เฮ้ยแค่ แค่จับเมื่อกี้กลิ่นก็ออกแล้วเนาะ
ถ้ามาตอนที่ไม่มีแดดประเภทเช้าหรือเย็นนะ
ดูดิ
โอ้โห ทั้งสวนนะคะ
อืม
อันนี้อินจันนี่ก็ออกลูกแล้วนะคะ
อันนี้อะไรนะครับ
อินจันค่ะเป็น
อินจัน
อินจันเสียบยอด
อินจันเสียบยอด
ดูน้ำล่องสวนพี่สิ <laughs>
โอ้โหเยอะ น้ำ
ไหนๆจะ
นี่
adventure แล้วพี่จะพาเราตากแดด <laughs> ก่อ
เอาเลยครับตาม นี่นะโอ้โหสวนในนี่แบบ
มันมันจะมันจะรกไปหน่อย เนี่ยค่ะ เป็นสวนกล้วย ฝั่งนู้นจะเป็นกล้วยทั้งหมด
อันนี้เป็น มะพร้าวน้ำหอม
ค่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นชมพู่น้ำดอกไม้ชมพู่โบราณนะคะ ที่ลูกกลมๆเหลืองๆเนี่ยเขากำลังเริ่มจะออก
อ๋อ นี่นะ ชมพู่
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
ชมพู่โบราณ
โอ้มีแต่ของแบบโบราณ
เนี่ยร่องรอยน้ำทั้งนั้นนะคะดูฝั่งนู้นน่ะบิ๊กเห็นป่ะยังไงเราก็เข้าไปตัดกล้วยไม่ได้น้ำมันท่วม
อ๋อ กล้วยอันนี้ก็เป็นสวนกล้วยข้างใน โอ้โห
ดูดิไม้ข้ามเห็นไหมพี่ใช้ต้นเสาบ้านข้ามทั้งหมดอะทุกทุกท้องร่องเนี่ยก็เป็นกล้วยเป็นมะม่วงเป็นลำไยเป็นอะไรที่พี่เพิ่งลง
โอ้โห ดูแลไหวนะ
ก็ก็ มีนี่งานน้ำว้าดำก็นี่งานดำปี
อะไรนะครับ
น้ำว้าดำนี่ค่ะน้ำว้าที่สมเด็จพระเทพท่านชอบนะ
น้ำว้าดำ อ๋อมีว้าดำว้าด่างอีกนะ
หวานอร่อยอะค่ะ
น้ำว้าดำ โอ้โห นี่ครับ
เนี่ยพี่ก็เอาเสาบ้านมาทอดข้ามท้องร่อง
น้ำว้าดำ อ๋อ ไว้ข้าม
ค่ะ
นี่ใช่ถนนเหรอครับ
อันนี้เป็นคลองธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูด้านนู้นนี่ถนนสายคูณชมพูของพี่
คูณชมพูโอ้โหเย็นมากเลยพอเข้ามาตรงนี้
<laughs>
ที่ปลูกตั้งแต่ต้นต้นนิโป้ง
พี่ตอนกันเองอ่ะพี่ตอนกันเองอ่ะ
ที่นี่เหรอครับ คูณชมพู ผมเห็นเขาเอาไปขายต้นเล็กๆอยู่นะครับตามตามร้านต้นไม้นะ
ค่ะก็มีราคาอยู่
ดอกมันจะเป็นสีชมพูใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้นแม่อยู่นี่เราไม่เดินกลับแล้วเดี๋ยวจะพาวงเวียน
อ๋อ
นี่ค่ะมะม่วงเนี่ยพวกนี้ให้ผลหมดแล้ว
มะม่วง
<laughs> ชี้ชี้ชี้ไปมีแต่หญ้า
เยอะมากนะครับ
<laughs> ใครใครดูคลิปเอาชี้ชี้ไปมีแต่หญ้า <laughs> ก็จะสลับกล้วยกับมะม่วงมะพร้าว
คูณชมพู โอ้ แล้ว
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เคยเห็นมันตอนมันออกดอกไหมครับ
พี่พี่ อ๋อมีค่ะ
ออกดอกที่น่าจะสวยมากนะ
อุ้ยช่อยาวเป็นเมตรเลย เนี่ยคลองน้ำปิ่มเลยมันเข้าสวนพี่
โอ้ สวน โอ้โหมีเห็ดออกไหมครับเนี่ย
มีเห็ดเอ่อเขาเรียกเห็ดอะไรนะตับเต่าเยอะ
อ๋อ
เยอะมาก
ดูครับดูไผ่
ไม้ไผ่
อ๋อ ผู้ต้นไผ่
ไผ่กิมซุงค่ะอร่อย
ไผ่กิมซุง ครั้งคือขี่ผ่านนี้ได้เลยเหรอ
มันเป็นถนนนี่ค่ะ
อ๋อ ดูครับ
อันนี้
นี่
ไอ้มันมีวันที่พายุมันลงอะค่ะ
กอไผ่
ไผ่มันล้มลงมายังไม่ได้ให้ใครมาตัด
โอ้โห โอ้ได้ยินเสียง รถแล้วแสดงว่าใกล้ถึงทางออก
ใกล้แล้วค่ะ <laughs>
นี่
เหมือนเดินป่าไหม
เหมือนเดินป่าเลย
<laughs>
ไหนครับนี่เหรอ
อันนี้เป็นน้ำว้ายักษ์อันนั้นเป็นกล้วยหิน
อันนี้น้ำว้ายักษ์โอ้โหคนโอบมั้งเนี่ย
มันจะสูงเป็นสิบสิบเมตรแล้วค่ะเครือใหญ่ อันนั้นกล้วยหิน
กล้วยอะไรนะ กล้วยหินโอ้โห อ๋อนั่นบ่อกุ้ง
ค่ะ
เอาจะถึงบ้านแล้วนี่
จะถึงแล้วค่ะ ด้านในไม่ได้พาเข้าไป
อ๋อ
เดี๋ยวเหนื่อยแย่
หอย
อันนี้ก็เป็นไม้ป่าค่ะพี่ปลูกเอาไว้
อันไหนครับ
เนี่ยโซนเนี้ยเป็นไม้ป่าค่ะเนี่ยตะเคียนอันนี้เป็นตะเคียนใบใหญ่ที่เป็นตะเคียนแตกกอนะคะ
นี่ ไม้ป่า โอ้มีตะเคียนด้วย อ๋อ
มันไม่ใช่ตะเคียนต้นเดี่ยวเป็นตะเคียนที่แตกกอ
ตะเคียนแตกกอ
เพื่อนเอาเม็ดมาจากเทือกเขาบรรทัด
เดี๋ยวนะครับปลูกจากเม็ดเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะปลูกจากเม็ดค่ะ
โอ้โหกี่ปีแล้วครับ
โอ้ยยี่สิบขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ
ฮ่า
ก็
<laughs> และแล้ว
นี่ครับถึงทางออกแล้ว ชมสวนนะครับนี่เป็น
ชมสวนป่าอันนี้ก็ผลไม้
สวนพี่เหมียว
พวกมะยงชิดพวกลำไยชิมไหมคะชิมแล้วติดใจนะ
ดูอะไรแก้วมังกร
แก้วมังกรสีแดง อึบ ชิมเลยค่ะ ชิมชิม
นี่นะครับ
เปิดเปลือกเปิดเปลือกให้น้องก็ชิม
ลูกนี้ก็ได้ นี่นะแก้วมังกร
ชิมเลยชิมเลย
ดูครับสี
มือมือพี่ไม่ได้โดน
มันอ๋อ
ชิมเลยค่ะ
ดูนะครับผมจะชิม หวานมาก
อันนี้มะนาวพี่ มะนาวมะนาว นี่หายดกไปเยอะแล้วนะ
หวานมากมะนาวโอ้มีทุกอย่างจริง โอ้
ชะมะเลียงส้มมะม่วงอันนี้เป็นสวนครัวพืชผักสวนครัวของพี่
พืชผักสวนครัว ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า มีอะไรที่ยังไม่ได้ปลูก แต่ยังคิดหาไม่เจอ
เนี่ยก็สวนครัวที่กินทั้งหมดเลยรอบบ้านเนี่ย
โอ้โหนู่นเข้าไปถึงนู่นเลย
โซนด้านหลังนี่พี่จะเป็นสวนครัว ค่ะ
ยอดครับนู่นสวนผักสวนครัว
สวนผักสวนครัว
อืมบรรยากาศ
และแล้วเราได้กลับถึงบ้านแล้วเย
นี่ถึงบ้านแล้วนะครับ
้ ถึงบ้านแล้วเย้
บ้านหลังใหญ่มาก
ฮะ
นี่ไม่ใช่มะพร้าวนะเขาเรียกมะพร้าว
มะพร้าว
อันไหนครับ นี่เหรอครับ
ที่ปลูกในบ่อ
มันต่างกันยังไงครับมะพร้าวกับมะพร้าว
มะพร้าวก็ลูกลูกจะเป็นทลายเหมือนตาลนะคะ ห้อยมาเป็นงวง
อ๋อ ใหญ่มากนะครับบ้านพี่เหมียวกับพี่บิ๊ก นี่ก็มาถึง จบแล้วขาไปขึ้นรถนะครับขากลับก็
เดิน <laughs> รถ
เดินกลับ รถติดนี่ถึงสวนมะพร้าว
รถ เอาเอาน้ำเย็นให้น้องกิน
อ๋อ ดู นี่ครับ ถึง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียวรถยนต์มาลาก
ที่พักแล้ว
และแล้วก็มาพักรับลม
บรรยากาศดีมากนะครับดูสองฝั่ง นี่ก็เป็นบ่อกุ้งนะ
นู่นที่นอนเล่นเฟซของพี่นอนหงายท้อง
ไหนครับเนี่ยนะ
<laughs> ที่เปไง
อ๋อนู่นเปนะมีเป
<laughs> ตอนเย็นพี่ก็นั่งเล่นเฟซ
โอ้โห คลิปนี้ก็จบนะครับคลิปทัวร์สวน
เอาเอาว่า หยาบหยาบ